เกมที่2แมตช์ที่2ฮะ
แต่ฝั่ง Success มีตัวแก้ทางนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะ comp โถมโถมแบบนี้โดนไถออกหมดเลยนะฮะ
ใช่มันจะ
สำหรับซูเปอร์แมนนะ
<coughs> แล้วมีอิลูเมียผมตัวกัน carry ฮะ หรือว่า CC ผลักตัวล้วงออกนะถือว่ายากอยู่ครับผม
มาดูกันครับผม
ต้องไปดูในเกมจริงฮะว่า เขาอาจจะเล่นแบบกองโจรก็ได้
คอมบ้าพลังฮะ
<coughs> ใช่ เขาอาจจะพับสนามบุกก็ได้พอคอมนี้มันต้องแบบเล่นเยอะฮะ
คอม ถ้าเป็นลักษณะนี้ comp นี้จะไม่ห่วงเลนนะฮะจะเคลียร์แล้วเดินเคลียร์แล้วเดินนะฮะ
ลิปโป้โนหนึ่งนะผมยังเป็นทางของ Power เหมือนเดิมที่มี FC หนาแน่นนะผม อีจิโกะคุงฮะ เอาปิดป้อมมาด้วย
คือแบบว่ากะว่าแมตช์นี้อ่ะถ้า เองไม่ตายข้าตายเองจังหวะนี้ ต้องมาแล้วแหละต้องงัดออกทุกอย่างเลยฮะ
ข้างบนยังคงเป็น
แพ้ไม่ได้ครับผม
ไฮยาเตะเลนนะผมไฮยาเตะเลนข้างฮะ
ถามว่ายืนได้ไหมกับลิโป้ยืนได้นะฮะ ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่ามันถึงเนื้อถึงตัวอยู่นะ
แล้วจังหวะนี้แกต่อยไปเจ็บมากครับผม
อ่า นี่แหละฮะ
และตอนนี้หิวด้วยฮะโอ้รอดไปฮะแล้ว
มันจะ เกือบนะฮะ
โดนเลยครับผม
โดนอยู่ดี
จังหวะลอดเท้าสวยๆของคุณ
หิวเกินไปครับผม
Power
อืม
<laughs> และตรงนี้ครับผมพุ่มสยองฮะยังไงฮะแล้ว EDK เดินมาเติมได้สวยครับผม
อืมอืมไงฮะ
เจ็บกันไปฮะแล้วจังหวะนี้นวลอยู่ 3-4 คนนะตรงกลาง
อืม
เติมได้ดีฮะ
ขอนนี้ฮะ
แลกๆกันไปครับผม
เป็นฟอเรนนะ
นัวมากครับนัวมาก
ฟอเรนป่านะฮะ
ฟอเรนติโนฟาร์มครับผม แล้วตอนนี้มาสยาผมเล่นเป็นเอเลนดอร์ยังคงเล่น jungle เหมือนเดิม
ผมไม่ห่วงตำแหน่งไหนผมห่วงแต่ตำแหน่ง carry นี่นะฮะจะยืนกันยังไง อืม
ข้างบนนะเป็น carry ครับผมไปยืนอยู่ด้วยกันนะ
อ่า แต่เขาเอาไปเล่นบอลนะฮะ
ตรงนี้ครับผม แพนด้าไหวตัวทันนะเกือบจะโดนปิดแล้วครับผม ฟลอเรนติโน่
อืม
ยังอยู่เลนล่างอยู่ครับผมยังจึกจักจึกจักอยู่ตรงนี้
ตรงกลางว่าไงฮะมีการบวกกันแล้ว
ตรงนี้ครับมีเอเลนดอร์มาแกงแล้วแพนด้างึบงับอยู่ในวง ไฟแล้วเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับผม
อยู่โดน คุมไว้เยอะเหลือเกินนะ ซูเปอร์แมน
มาห้าไม่ว่า
เล่นต่อยฟลอเรนติโนตายไปฮะ
มาห้าได้แต่มาทีละตัวเรียบร้อยครับผมบอกก่อน นี่แหละฮะ
ได้ Abyssal Dragon ไป Successful ฮายาหิวแสงแล้วแอด <laughs> ฮายาแกใส่แกกะแบบว่าขาย damage นิดนึงนะ ถือว่าพลาดไปนิดนึงนะผมต้นเกม ตอนนี้ก็ฟาร์มแก้เกมไปก่อนแล้วจังหวะนี้ก็ทำท่าเหมือนจะเปิด Dark Slayer แล้ว flicker เข้าไปคอทางหน้าลูปู แล้วกบครับผมรวบไปอย่างสวยนะรวบสองนะ damage ตามไม่มีครับผม แล้วมากันแล้วครับทีมงานโอลหมานนะผมแล้วเอเลนดอร์ครับผมแตกไปก่อนเลยฮะ
มาแล้วฮะจังหวะนี้ ไม่รอดนะฮะ
แล้วมีหน้าก็ตามตายตามไปด้วยครับผม
นี่แหละฮะอย่าให้ประชิดตัวนะฮะ
แก๊งโถมนี่คือถึงตัวนี่ลำบากมากโอ้โหแล้ว power โดดหลบไปได้ฮะเกือบไปแล้วไปทำงานก่อนนะแอดว่างๆแวะมาใหม่ครับผมขอบคุณมากครับมงคล
ต้องถึงเนื้อถึงตัวอย่างเดียวนะฮะ
สู้ๆนะมงคล ขอบคุณมากที่แวะมาดูเด้อ
เลย5 นาทีไปถึงจะเป็นเกมตึงนะคู่นี้ใส่กันตั้งแต่นาทีแรกเลยนะฮะ
แล้วกบกับโอริออนนะจังหวะนี้เช็คพุ่มไปยังไม่เจอครับผม รอดการโดนแก๊งไปได้ฮะ
ยังเป็นการให้เลือกไฮยาเตะลงมาเล่นเลนล่างนะฮะ เป็น carry นั่นเองครับผม
ฟลอเรนติโน่ผมตอนนี้เดินอยู่แอลขวา แล้วข้างบนนะผมเหมือนจะมีประเด็นนะแล้วโรลิออนจึ๊บจับยกไป 2ยังสวยแล้วพุ่งตามหรือเปล่าไม่ตามครับซูเปอร์แมนพยายามจะไถ
ไอ ยกไปจังหวะนี้
ดึงเข้าไปไถ power อยู่ข้างในเรียบร้อยครับผม เยอะเหลือเกินนะข้างบนฟลอเรนติโน่ครับลำม็อบมับม็อบมับม็อบมับ
ไม่ได้นะครับผิดดอกครับผม
ไม่ได้ครับผม
เก็บไปแล้วจะเก็บซ้ำไม่ได้นะฮะ
รอดออกไปได้ฮะ รอบนี้ผมสกอร์ไม่ค่อยเดินนะเพราะว่า save มาทั้งสองฝ่ายเลยแล้วจังหวะนี้นะ ไฮยาเตะกับแพนด้ายืนกันแบบ
ต้องดู6 นาทีฮะ
ลำบากมาก แพนด้ายืนลำบากนิดนึงครับผมเพราะว่า skill มันไปไม่ถึงไฮยาเตะฮะ แต่แย่งนกไปได้นะ
แต่ยังถือว่าเลือกตัวมายืนด้วยกันได้อยู่นะ
รอเพื่อนมาแก๊ง แล้วจังหวะนี้ครับข้างล่างเหมือนจะโดนปิดนะแต่อยู่ด้วยกัน มีคนโซนอยู่นะเกือบไปแล้ว ยึกยักยึกยักรอแก๊งกันไป ตรงแอลขวามีกบรออยู่ครับผมไม่รู้จะมีจังหวะให้เล่นหรือเปล่า ตอนนี้กบเห็นแล้วกบเห็นแล้วในพุ่มมีครับผมจะเปิดหรือเปล่าครับ
แค่คิด
flicker เข้าไปรวบสอง รวบโดมิน่าตัวเดียวครับผม ตอนนี้ผมโดน ulti เข้าไปแล้วฟอเรนติโน่ครับรับยับหรือเปล่าครับตอนนี้หาฟอเรนไม่เจอแล้ว อ้าวโดนสวนกลับมาแล้วครับ ไฮยาเตะลำเข้าไปอย่างสวยเลย เป็น Successful ที่ทำได้ดีกว่านะครับเกม ในการ fight ครั้งนี้
ส่วนด้านบนไม่มีอะไรนะฮะ 2-1 ก็ยังไหวนะสำหรับซูเปอร์แมนนะ
ตัวแกครบเครื่องดีนะผมซูเปอร์แมน
เล่นตรงไหนก็ได้มาเล่นในป้อมยิ่งดีฮะ อีลูเมียเก็บ2ฮะจังหวะนี้
หรือว่าอิลูเมียครับผม ยืนได้ดีฮะสะบัดตัวล้วงได้ดีครับผมจังหวะนี้คิวไป4ตัวแล้ว เล่น mage ได้รวยมากๆครับผม 3,800 แล้วครับจังหวะนี้
5 นาทีเลยฮะเกมมันจะเปลี่ยนตรงห้านาทีนี่แหละฮะ
แล้วสะบัดแพนด้ากระเด็นเลยฮะ
เนี่ยจะมีการได้ป้อมอะไรกันเกิดขึ้นนะจะเกมมันจะมันกว่านี้
แพนด้าพยายามจะ กันบ้านนะผมแต่อิลูเมียสะบัดรำคาญเหลือเกินนะผม ทั้งสะบัดทั้งปาจานข้าวครับผม
ด้านบนหมุนแล้วหมุนอีกนะในจะถ่ายเข้าป้อมมาจังหวะนี้
อย่างเงี้ยผมยังไงดีอะโอ้แล้วส่ง ulti มาโคตรสวยเลยฮะ
เออถ่ายรัวๆถ่ายรัวๆเรียบร้อยครับผม ไม่รอดฮะ
แล้วคือแกไถอิลูเมียส่ง
อืม
ulti มาเป๊ะมากฮะโดน stun ไปอีกทีหนึ่ง
อ่า นี่แหละฮะ
โอ้แล้วแกทำเกมรัวๆแล้วอิลูเมีย assist kill ขึ้นกระจายเลยอยู่สกอร์แกไม่อยู่จริงๆนะไหลมาก
อืมเป็นผู้เล่นที่เล่นซูเปอร์แมนได้ดีมากนะฮะผีที่หัว อืม
ป้อมบนนั้นเก็บเนียนไหม แอดไปใส่เหรออยู่เพจ กระเป๋าอยู่เปล่าพี่บิมไม่รู้อยู่เปล่า อ๋อนี่ไงนั่งซุ่มอยู่แล้ว
เอ้า
โอ้ยลันดอออกไปได้ยังวิบวับอยู่ฮะ
ยังจุกไปได้นะฮะ
ยังวิบวับอยู่ครับผม
ผมยังไม่เห็นคอมของ EDK นะฮะ
แล้วจังหวะนี้ครับ ulti flicker เข้ามาโดยแพนด้าผมเก็บ
วาร์ปห้า
ให้เอเลนดอร์ไปได้ฮะ ได้ shutdown กันไปแล้วก็โดนเก็บคืนไหม
สุดจังหวะนี้ไม่รอดครับผม ตอนนี้น่าจะไม่เข้าคอมเลยฮะจังหวะนี้โดนทุกเลนเลยฮะ อืม
รู้สึกเหมือนจะ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับกับแผนการดักคิวครับผม
อืม กับแผนการที่วางไว้นะฮะมูฟห้าเอากำลังสู้กันแต่ตอนนี้เขาแยกเล่นนะฮะตอนนี้เออ
EDK อาจจะเหนื่อยกับอิลูเมียครับผมเลยจำเป็นต้องแยกค่าครับผมตอนนี้
อืม
แล้วฟอเรนติโน่ครับผม ulti เข้าไปใส่นีน่าครับยังไงฮะยังลำอยู่ครับผม
แต่ซุปยังอยู่นะฮะ
ลำยึกยักยึกยักนะ ยกไปไม่โดนอิลูเมียผมยืนตำแหน่งได้ดีฮะ
นี่ฮะ
ผมตายไปก่อนครับผมแล้ว
ไถกันทั้งวันฮะเรียบร้อย
โรลิออนตายไปด้วยครับผมแล้วลิโป้ไปโดนฆ่าอยู่ตรงไหนวะตายไปแล้วฮะ
อืม
โดนเอลินดอร์ผมเก็บไปทางเลนล่าง
อืม อืมกดดัน
ulti เข้าไปเคลียร์ wave ครับผม อ้าวแล้วโดนเก็บไปด้วยครับผม
เรียบร้อยฮะคุณในบิดจังหวะนี้ อืมไม่ตามแผนตามเป้าที่วางไว้ฮะเพราะว่าเขาแก้เกมด้วยการแยกเล่นนะฮะ
อิลูเมียผมป่วนคอมนี้ได้ดีอะ
อืม
สกอร์แก assist ไป10แล้วครับผม ใครกระโดดเข้ามาแกก็ผลักออกอะเนาะแล้วแกก็ stun ใส่
นี่แหละฮะ เกือบนะฮะจังหวะนี้ พอเล่นกับเอเลนดอร์นะฮะ
ตรงนี้ครับ flicker ถอยออกไปได้ครับผมโรลิออน ตรงกลางให้อิลูเมียทำเรื่องแล้วครับผม
อื้อหือ
บัตรลาดแล้วครับผมบัตรแบรดกันแล้ว
รัวๆครับจังหวะนี้
จะเป็นงานหยาบแล้วครับผม
มาแล้วฮะ การเงินไปคนละที่กันเลยฮะตอนจังหวะนี้
แล้ว carry ไม่มีด้วยฮะ
นี่แหละฮะปัญหาฮะ
จะไหวหรือเปล่าครับผมรอจังหวะที่เขาพลาดนะแล้วมันยากมากๆฮะ ต้องรวมใจโถมเข้าไปครับผม
อืม จะโดน
แต่ว่ามันมีอิลูเมียผมตัวพังจังหวะเข้าที่น่ารำคาญมากๆฮะ
แยก
ยิ่งอยู่โถมเท่าไหร่แกยิ่งสตันดีเท่านั้นนะตัวนี้
ซุปก็ ซุปก็พยายามป่วนให้เพื่อนนะ
เพราะว่าอันติจะโดนนะผม แกก็เดินป่วนแมปไปเรื่อยนะ
อืม
ไฮยาเตะมีเฮียวกะแล้วผม
อืม
ตอนนี้ตึงเปรี้ยเลยครับผม
อ่า ส่งดาไปเล่นบนแล้วจังหวะนี้ ต้องมีตัวแยกดัน
ได้ครับผมแยกเนียนหาเงินแล้วรู้สึกเหมือนว่าจะโดนปิดนะแกพยายามจะวาร์ปกลับก่อนนะครับผม
อ่า
รอดไปได้ฮะ เพื่อนเตือนนะผมเพื่อนเตือนว่าหายหมดแล้วให้กลับให้ไว ตรงนี้เอเลนดอร์อยู่คนเดียวครับผลักเข้ามาเจอแพนด้ายังไงฮะกระโดดออกไปได้ฮะ
อืม
แล้วตรงนี้ปิดสีครับผมเอเลนดอร์ไม่น่าจะรอดครับผม
ฮะ
ข้างบนในขณะที่เพื่อนเสียจังหวะผมพยายามจะดันเยอะ
โดน shutdown บ่อยๆแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวเขาจะฟื้นจากการโดน snowball นะผม
อืม ผมยังอยากเห็นหายหาเข้าไป fight อยู่นะฮะจังหวะนี้ อืม จะได้ไหมฮะ
นี้ครับมีซุ่มโป่งให้อิลูเมียกับ ยังไงครับผม flicker ออกไปฮะโรลิออน ulti ทิ้งเข้ามาไม่มีอะไรฮะ
จะเป็นเรื่องยากนะฮะดูซูเปอร์แมน
ฟอเรนติโนเล็งมาแล้วครับตอนนี้ครับรวบไปได้สวยครับผมรวบไฮยาเตะได้ฮะ แต่ว่าโดนอิลูเมียสะบัดบ๊อบใส่ครับผมเสียจังหวะไปหน่อยนึงแล้ว
อืม
ฟอเรนติโนตายไปเลยฮะ
ยังจะไถออกมาอีกอยู่นะฮะ
แล้วแกเข้าไป
อือหือ
ลึกมากครับผมจังหวะนี้ไถออกมา
อืม ก็
แกซื้อเวลาให้เพื่อนตีบ้านนะผมถือว่าดีอยู่
ถือว่าดีนะฮะจังหวะนี้เนี่ย
แต่อีลูเมียครับยังไม่ตายเลยครับผม
แต่ยืนยากแล้วฮะจังหวะนี้ แข็งก่อนนะฮะจังหวะนี้กลัวโดนยกครับผม
แกไม่ตายจริงครับผมแก
อือหือยังโยนเข้าหมาไปได้นะจังหวะนี้
แล้วแกมีแข็งอีกทีเงี้ย
โอ้โหแข็งแล้วแข็งอีกฮะ
แล้วปิดเกมเลยครับผม โอ้ย
รวยครับผมซื้อแล้วซื้ออีก
อีลูเมีย
เรียบร้อยครับ
อิลูเมียเกมนี้ครับผมลำบากมากเลยมัสยาสู้ๆแม่มาลิ
เรียบร้อยครับผม เป็นทีมโปรดของพี่เชษนะฮะทีมนี้
โมเดลบอกว่ามีโค้ชสวยๆเด็กๆก็เลยตั้งใจฮันแน่ MVP เป็นของอิลูเมียผมเกมนี้เล่นได้ดีมากฮะ
อย่างที่ผมบอกนะฮะอย่างที่ผมบอกไม่
MVP 15.2 กันเลยทีเดียว
มี carry ก็จะเล่นยากหน่อยนะฮะ
แล้ว combo ในการโถมของผมดันโดนอิลูเมียพังซะไม่เป็นท่าเลยฮะ แกสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบครับผม
โดนซุป ปัดออกไทยเข้าปัดออกไทยเข้าฮะ
มันยุกยิกยุกยิกฮะปวดหัวเหลือเกิน <laughs> มิราซากิบอกปะกลับบ้าน <laughs> หัวกิวบอกปะกลับบ้านไอ้ลูกน้องทั้งหลายฮะ โอเคผม EDK นะ